สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องลงทุนอะไรดี อืม วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องที่โคตรสนุก แต่ก็ท้าทายหน่อยๆนะครับ หุ้นเล็ก ห้า ตัวที่อาจารย์ตัวตึงอย่าง Shay Boloor เลือกในปี สองพันยี่สิบห้า ว่ามีโอกาสโตแรง อ้าว ใครชอบแนวหุ้นนวัตกรรม หุ้นเทคโนโลยีเฉพาะทางเตรียมจดได้เลยครับ แต่ขอเคลียร์ก่อนเลยว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ เราเล่าให้ฟังแบบเพื่อนนักลงทุน แลกเปลี่ยนมุมมองกันเฉยๆ โอเค ไปครับ จริงๆ แล้วนะ แนวคิดของ Shay คือมองหาบริษัทเล็กที่มีของ มีเทคโนโลยี หรือคูเมืองที่คนอื่นทำตามยาก และถ้าทำสำเร็จมันจะขยายสเกลได้ยาว วันนี้เราจะเล่าให้ฟังสั้นชัดเข้าใจง่าย ห้า ตัว
Transmedics T M D X Aether Test Systems A E H R Jumia J M I A Digital Ocean D O C N Navitas Semiconductor N V T S ไปทีละตัวครับ
หนึ่ง Transmedics T M D X อวัยวะต้องมีชีวิตระหว่างทาง ถ้าพูดง่ายๆเลยนะ Transmedics เขาเปลี่ยนเกมการปลูกถ่ายอวัยวะ จากเดิมที่แช่น้ำแข็ง กลายเป็นเลี้ยงอวัยวะให้อยู่ในสภาพใกล้เคียงร่างกายจริง ระหว่างขนส่ง ด้วยเครื่อง Organ Care System หรือ O C S แบบว่าหัวใจ ปอด ตับ ยังเต้นยังทำงานได้จนถึงมือหมอ ยืดเวลา เพิ่มคุณภาพ เพิ่มโอกาสรอดของผู้ป่วย ฟังดูมีความหมายใช่ไหมครับ แล้วเขาไม่ได้ขายแต่เครื่องนะ เขาขายบริการทั้งชุดด้วยอะทีมบินรับอวัยวะ ใส่ O C S ประสานงานโลจิสติกส์ถึงห้องผ่าตัด คือจากฮาร์ดแวร์มายัน supply chain เลย ผลคือโรงพยาบาลใช้ประโยชน์จากอวัยวะผู้บริจาคได้มากขึ้นจริง ๆ ตัวเลขช่วงหลังๆ ก็อืม เติบโตดี รายได้ไตรมาสล่าสุดขึ้นแรง กำไรก็เริ่มนิ่งขึ้น บริหารตั้งเป้าจะดันให้เคสปลูกถ่ายแตะหมื่นเคสต่อปี ในสหรัฐภายในไม่กี่ปีข้างหน้า ถ้าทำได้รายได้และ margin จะยืนอีกระดับ ทำไม Shay เลือก เขามองว่านี่คือเทคโนโลยีเปลี่ยนมาตรฐานของอุตสาหกรรมที่คู่แข่งตามยาก และช่วงราคาที่โดนลงโทษเพราะไตรมาสใดไตรมาสหนึ่งสะดุด มันทำให้upside ยิ่งน่าสนใจสำหรับวิสัยทัศน์ สามถึงห้า ปี ความเสี่ยงก็มีนะ ตลาดมีเพดานตามจำนวนอวัยวะผู้บริจาค เรื่องการชำระเงิน นโยบายสุขภาพ และความผันผวนของราคาหุ้นที่ไวต่อคาดการณ์ไตรมาส แต่ถ้าบริษัทเดินตามแผนและขยายเครือข่ายได้เรื่อยๆ มันคือคุณค่าเชิงสาธารณสุขที่จับต้องได้มาก สอง. Aehr Test Systems A E H R ขายพลั่วในยุค E V A I เอาล่ะ แบบว่าถ้าโลกกำลังขุดทองใน E V และ A I Aehr ก็คือร้านขายพลั่วและเตาเผาให้คนขุดครับ งานของเขาคือเครื่องทดสอบและการเผาไหม้ชิปทั้งแผ่นเวเฟอร์ เพื่อคัดชิปเสียออกก่อนส่งใช้งานจริง โดยเฉพาะชิปกำลังอย่าง Siga Sika Glue และ GaN Glue ที่ใช้ในรถไฟฟ้า charger โซล่าไปจนถึง Data Center ในรอบปีที่ผ่านมา ตัวเลขรายได้มันเหวี่ยงหน่อยนะ เพราะคำสั่งซื้อของลูกค้าใหญ่ ๆ เข้ามาเป็นรอบๆ บางไตรมาสแรง บางไตรมาสพัก แต่ภาพรวมคือยังทำกำไรได้ และเริ่มขยายจาก SiCa Glue ไป GaN Glue Photonics และงานที่เกี่ยวกับ เอ ไอ มากขึ้น นึกภาพตามนะ พอ อี วี โตจริง หรือศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ขยายไฟจ่าย ความต้องการทดสอบความทนของชิปยิ่งต้องเข้ม แล้วใครทำได้เร็ว ประหยัดเป็นมาตรฐาน Aehr นี่แหละครับ Shay ชอบ เพราะมันคือ Pick and Shovel ไม่ต้องเดาว่าเจ้าไหนจะชนะใน อี วี และ เอ ไอ ขอแค่ทุกเจ้าต้องทดสอบชิป ก็ต้องซื้อเครื่องหรืออุปกรณ์สิ้นเปลืองจาก Aehr แต่ความเสี่ยงก็ตรงๆเลยครับ รายได้ผันผวนตาม CapEx ลูกค้า ลูกค้ากระจุกตัว และถ้าวันหนึ่งยักษ์ใหญ่อุปกรณ์ทดสอบลงมาเล่นแรงๆ ก็มีเบียดได้ ดังนั้นหุ้นนี้ก็ใจต้องนิ่งนิดนึงนะครับ รับแรงเหวี่ยงเป็น
Top สาม Jumia J M I A E-commerce แอฟริกา ยาก แต่ถ้าสำเร็จผลตอบแทนใหญ่มาก อืม Jumia เขาเป็นแพลตฟอร์ม e-commerce เบอร์ต้น ๆ ของแอฟริกา มี Marketplace Jumia Pay และโลจิสติกของตัวเอง ความท้าทายคืออินเทอร์เน็ต โครงสร้างพื้นฐาน การจ่ายเงิน ไม่ง่ายเลย แต่เขาพยายามแก้ด้วยการสร้างระบบเอง และปรับโมเดลใหม่ เน้นการเติบโตอย่างมีวินัยมากขึ้น ช่วงที่ผ่านมา บริษัทรัดเข็มขัด ตัดตลาดและบริการที่ไม่คุ้ม แล้วเริ่มเห็นสัญญาณดี ออเดอร์ ผู้ใช้รายได้รายไตรมาสทยอยฟื้น ขาดทุนหด เงินสดยังพอไปต่อ ขณะที่เป้าเหล่ายาว คือจะคุ้มทุนในไม่กี่ปีข้างหน้า Shay เลือกเพราะมองว่าแอฟริกามีประชากรใหญ่ และการช็อปออนไลน์ยังสัดส่วนต่ำมาก ถ้า Jumia กลับมาทำตามที่พูดได้จริง ความเชื่อมั่นจะ rebound แรง แต่นี่คือ high risk high reward ของแท้ โครงสร้างพื้นฐานยาก คู่แข่งทุนหนาเข้ามาไว เศรษฐกิจ ค่าเงินผันผวน และชื่อเสียงบริษัทในอดีต ก็เคยโดนตั้งคำถาม สรุปคือต้องเข้าใจเกมยาว และรับความเสี่ยงได้ Top สี่ Digital Ocean D O C N Cloud Creative และบริษัทเล็ก ง่าย ตรงไปตรงมา พูดให้เห็นภาพคือ Digital Ocean คือ Cloud ที่เพื่อนนักพัฒนาอินดี้กับ เอส เอ็ม อี ชอบใช้ เพราะมันง่ายและราคาตรงๆ ไม่ต้องเจอเมนูพันหน้าแบบคลาวด์ยักษ์ กดไม่กี่คลิก เปิดเซิร์ฟเวอร์ ฐานข้อมูล เก็บไฟล์รันแอปได้เลย จุดที่น่าสนใจคือบริษัทเล็กกว่า แต่กำไรแล้ว แถมกระแสเงินสดดี margin สวย โตเลขสองหลักสม่ำเสมอ ลูกค้าอยู่ต่อและใช้มากขึ้น เอ็น อาร์ อาร์ ขยับทีละนิด แม้เคยสะดุดเรื่องความเชื่อมั่น จากประเด็นบัญชีเปลี่ยน ซี อี โอ แต่แกนบริษัทก็ยังไปได้ Shay เลือกนี้เพราะมองว่าของดีที่เคยโดนขายเกินเหตุ บริษัทจับตลาดที่คลาวด์ยักษ์ไม่ได้โฟกัสเต็มๆ อย่าง Dev กับ เอส เอ็ม อี ทั่วโลก ซึ่งใหญ่และเกิดใหม่ตลอดเวลา ถ้าบริษัทรักษาการโตกลางเลข สอง หลักพร้อมกำไรเงินสดที่แข็งแรงได้เรื่อยๆ โอกาสปลดล็อกมูลค่า หรือแม้จะเป็นเป้าซื้อกิจการ ก็มีภาพให้จินตนาการ ความเสี่ยงเหรอ ก็มีครับ ยักษ์ใหญ่อยากลงมาเล่นตลาดล่างเมื่อไหร่ เขาก็ลดราคามัดโปรได้แรงกว่า ลูกค้า DOCN ส่วนใหญ่เป็นรายเล็กที่อ่อนไหวต่อเศรษฐกิจ และเรื่องระบบควบคุมภายในต้องไม่พลาดอีก แต่ถ้าบริษัทเดินนิ่ง ๆ ต่อเนื่อง นี่คือหุ้นเทคเล็กที่เสถียรกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มครับ
ห้า. Navitas Semiconductor N V T S ชิปพลังงานยุคใหม่ GaN และ SiC จะเปลี่ยนโลกไฟฟ้า
แบบว่าใครชอบของลึกเชิงเทค หรือ Deep Tech น่าจะยิ้ม Navitas ทำชิปกำลัง GaN และ CIC สำหรับที่ชาร์จเร็วมือถือ Data Center ไปจนถึงรถไฟฟ้า จุดขายคือ GaN สวิตช์ได้เร็ว เสียพลังงานน้อยทำให้อุปกรณ์เล็กลง เย็นลง และประหยัดไฟขึ้น ความจริงช่วงที่ผ่านมา รายได้ยังไม่พุ่งอย่างที่หลายคนหวัง บริษัทลงทุนหนัก ขาดทุนเพื่อเปิดตลาด แต่ก็เริ่มเห็น partner ใหญ่ ๆ และดีลใน Data Center และยานยนต์ไหลเข้ามามากขึ้น ถ้าโปรเจกต์เหล่านี้เปลี่ยนสถานะเป็นรายได้เมื่ออุตสาหกรรมรับรอง กราฟมันจะคนละเรื่อง Shay เลือกเพราะเชื่อธีมระยะยาว โลกต้องการพลังงานคุ้มขึ้นทุกวินาที ตั้งแต่charger ลึกๆ ไปจนถึงโรงงานไฟ เอ ไอ ถ้า GaN CIC ชนะจริง Navitas ในฐานะ Pure Play ที่โฟกัสตรงนี้มานาน ก็มีโอกาสได้ส่วนแบ่งไม่น้อย แต่ก็ย้ำเลยว่าความเสี่ยงสูง เงินสดต้องพอถึงวันนั้น การรับรองในอุตสาหกรรมใช้เวลานาน คู่แข่งยักษ์ใหญ่มาเร็ว ต้องมองยาวและทนรอผลครับ
พอมัดรวม ห้า ตัว เราจะเห็น pattern ของ Shay ชัด ๆ เลยครับ หนึ่ง. เทคโนโลยีที่เปลี่ยนเกมและมีคู่เมือง Transmedics Navitas สอง. ร้านขายพลั่วให้megatrend Air สาม. โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่ยังโต Digital Ocean สี่. ผู้นำตลาดเกิดใหม่ที่ถ้า turn around ได้จะคูณหลายเท่า Jumia อืม จริง ๆ แล้วนะ การเลือกหุ้นเล็กแบบเนี้ยมันต้องเผื่อใจเรื่องความผันผวน ยิ่งตัวไหนยังไม่คุ้มทุน ยิ่งเหวี่ยง สิ่งที่ช่วยเราได้คือกรอบเวลา ถามตัวเองว่าพร้อมถือยาวแค่ไหน เชื่อธีมมากพอไหม แล้วก็เช็ค สาม อย่างนี้เป็นระยะระยะ หนึ่ง. ตัวเลขหลักๆ เดินตามแผนไหม รายได้ เติบโต กำไร หรือขาดทุนควบคุมได้ สอง. หลักฐานการยอมรับของตลาดหรือลูกค้า ดีลใหม่ ใช้งานจริง Case Study สาม. ความเสี่ยงเฉพาะตัวเริ่มลดลงหรือยัง เช่น เงินสดพอ คดีหรือควบคุมภายในนิ่ง คู่แข่งไม่ดุมากกว่าคาด โอเค วันนี้เล่า ห้า ตัวแบบเน้นเข้าใจภาพใหญ่ก่อน Transmedics Air Jumia Digital Ocean Navitas ถ้าชอบแนวไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมทำเวอร์ชั่นลุยลึกทีละตัวเพิ่มให้ไทม์ไลน์ตัวเลข ยันความเสี่ยงแบบละเอียด และขอย้ำอีกครั้ง คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ทุกการตัดสินใจมีความเสี่ยง ศึกษาเพิ่มเติมให้เหมาะกับตัวเองเสมอ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ผมไปก่อนละ บายครับ